สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สุดหดหู่หนูน้อยเคาะโลงเรียกพ่อถูกตำรวจยิงดับคนก่อเหตุได้ประกันตัว จากกรณีผู้ใช้บัญชี TikTok ชื่อ เอ็น เค โอ คอไตโพสต์คลิปสุดสะเทือนใจพร้อมระบุข้อความว่าโดนตำรวจยิงในงานแต่งน้องสาวปมว่าเปิดเครื่องเสียงดังคนยิงได้ปล่อยตัวออกมาประกันตัวได้บ้านก็อยู่ข้างๆกันพ่อหนูจะได้รับความเป็นธรรมไหม โดยในคลิปจะเห็นลูกสาวไปเคาะโลงพ่อแล้วถามแบบตัดพ้อไปสบายคนเดียวแล้วใช่ไหมไม่คิดถึงแม่บ้างเหรอจนเป็นที่สะเทือนใจเป็นอย่างมากแก่ผู้พบเห็นอย่างมาก หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากซึ่งต่างต้องการให้ครอบครัวนี้ได้รับความยุติธรรม สำหรับคดีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาที่งานแต่งงานในบ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีโดยผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจตรีโดยสาเหตุเกิดจากโมโหที่เปิดเพลงเสียงดังโดยลงมือก่อเหตุต่อหน้าลูกวัยเจ็ดขวบจากนั้นถูกควบคุมตัวไปก่อนจะได้รับการประกันตัวทำให้ญาติผู้เสียชีวิตรู้สึกกังวลอย่างมากว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ